สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในวิชาการงานอาชีพของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ในเรื่องของงานช่างนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการซ่อมแซมอุปกรณ์ เครื่องมือและเครื่องใช้กันค่ะ
ตัวอย่างการซ่อมแซมอุปกรณ์ เครื่องมือ และเครื่องใช้ การซ่อมแซมอุปกรณ์และเครื่องมือ ค้อน ลักษณะการชำรุด หัวค้อนหลวม วิธีการซ่อมแซม ตอกลิ่มที่หัวค้อนเข้าไปให้แน่น จึงนำไปใช้งาน เลื่อย ลักษณะการชำรุด น็อตที่ยึดด้ามเลื่อยหลวม วิธีการซ่อมแซม ใช้ประแจหรือไขควงขันให้แน่น แล้วแต่ชนิดของน็อตที่ใช้ยึด จึงนำไปใช้งาน คีม ลักษณะการชำรุด ไม่สามารถง้างออกและใช้งานได้ วิธีการซ่อมแซม หยดน้ำมันกันสนิมและง้างเข้าง้างออก จนคล่องเป็นปกติจึงนำไปใช้งาน กรรไกรตัดกิ่ง ลักษณะการชำรุด น็อตยึดกรรไกรตัดกิ่งหลวม วิธีการซ่อมแซม ใช้ประแจขันให้พอดี แล้วหยดน้ำมันจึงนำไปใช้งาน ความรู้เพิ่มเติม วัสดุและเครื่องมือนอกจากจะชำรุดจากการใช้งานแล้ว สาเหตุที่สำคัญคือการเก็บรักษาที่ไม่ถูกวิธีนั่นเองครับ
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้รู้วิธีการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องมือพื้นฐานที่เราใช้ทั่วไปในบ้านแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ คุณครูก็ขอฝากแบบฝึกหัดไว้นะคะ มีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกัน ให้เรียนเขียนลงไปในสมุดเล่มบางให้เรียบร้อยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูต้องลาไปก่อนและพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ